สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเข้าไป ฝั่งสีแดงกินเข้าใน สีขาวกินด้วยเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มสกัดไว้ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีแดงเอาโคนขึ้นมา สีขาวดันโคน ฝั่งสีแดงกินออกนอก สีขาวใช้เรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยอีกตัว สีขาวจึงทิ่มเบี้ยสูง ฝั่งสีแดงเดินเม็ดไล่เรือ สีขาวถอยเรือแต่ไม่สุด ฝั่งสีแดงเดินม้าขึ้นมา สีขาวจึงขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเอาม้าขึ้น ฝั่งสีแดงเดินโคนกลับไป สีขาวจึงตีลุก สีแดงเอาโคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงถอยม้า สีขาวจึงเสริมโคน ฝั่งสีแดงเอาม้ามากันเบี้ย สีขาวเอาเรือผูกโคน สีแดงกินแลก สีขาวใช้เรือกินม้า ฝั่งสีแดงขยับม้าอีกครั้ง สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงเอาม้ามาไล่เรือ สีขาวถอยเรือหลบ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินโคน สีแดงครับ เอาม้าแลกโคนอีก สีขาวใช้เรือกิน สีแดงขยับขุน สีขาวครับ เจอช่องบุกเข้าหาสีแดง ฝั่งสีแดงใช้เรือไล่ สีขาวครับ เอาม้ามาฝากเบี้ยเลย ฝั่งสีแดงขยับเรือออกไป สีขาวจึงถอยเรือกลับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้า สีแดงเดินขุน สีขาวครับเอาม้ากลับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับ เดินขุนไปบุก ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาขุนเข้าทำเกม ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวขยับเม็ด สีแดงเดินเม็ดเข้ามา สีขาวถอยเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือครับ สีขาวโยกเรืออีกลำ ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้น สีขาวซ้อนเรืออีกครั้ง ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงบีบขุนขึ้นมา สีขาวเอาม้ากลับ ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาว ถอยม้า ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาว เดินม้า ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวครับ เดินม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงขยับเรืออีก สีขาวครับโยกเรือออก ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวยังคงขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวตัดสินใจเดินขุน สีแดงเดินเรือ สีขาวเปิดม้า ฝั่งสีแดงเอาเรือมาผูกเบี้ยอีก สีขาวจึงขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาเรือกด สีขาวเดินขุนเข้าริมกระดาน ฝั่งสีแดงเอาขุนกดพื้นที่ สีขาวจึงเดินม้าไปรุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวเอาเรือกดเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเรือกดไว้หลังขุน สีขาวจึงซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรืออีกครั้ง สีขาวครับผมโจมตีโดยการหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน